เชลดอนจะไปไหนกัน
ฉันจะไปหาสมบัติขึ้นมาแล้ว
อย่านะกะลาสีทุกคนรู้ว่าการพาผู้หญิงขึ้นเรือมาด้วยทำให้โชคร้าย เห็นไหมโชคเริ่มเข้าข้างเราแล้ว หรือว่าบางทีฉันอาจจำผิดน่ะผู้หญิงอาจจะนำโชคดีมาก็ได้
ฉันดูเจ้าเข็มทิศนี้ไม่รู้เรื่องเลย เธอเห็นอะไรบ้างไหมเชลดอน
ฉันเห็นแนวหินสวยๆเต็มเลย เห็นพืชน้ำสวยงาม เชลโลโปโล เขาอยู่นั่นไง
ฉันดูบ้างฉันดูบ้าง มันก็แค่สาหร่ายทะเล